สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูหน่อยนะคะจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมา ศึกษานะคะเรื่องอวัยวะภายนอกของตัวเรานะคะ อวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ อยู่ภายอยู่ด้านนอกเราสามารถมองเห็นได้เลยนะคะ อันดับแรกคือ ตา หู จมูก ปาก แขนและมือ ขาและเท้านะคะ เราจะมองเห็นว่านักเรียนก็สามารถมองเห็นได้สัมผัสได้ใช่ไหมคะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันว่าหน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตา ตาเราไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้มองดูสิ่งต่างๆนะคะ หู หน้าที่หลักของมันคือใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะ อ่ะจมูก จมูกเรามีไว้ทำอะไรคะ ใช้หายใจและดมกลิ่น ค่ะ ปาก ปากเราใช้ทำอะไร เราใช้พูดและกินอาหารนะคะ แขนและมือนะคะ แขนและมือก็ใช้หยิบสิ่งของต่างๆนะคะ และ ขา และเท้านะคะ ใช้ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวของนักเรียนนั่นเองนะคะ อ่าเมื่อเราทราบแล้วว่าอวัยวะภายนอกของเรามีอะไรบ้างนะคะ และมีหน้าที่อะไรนะคะ จากที่ เมื่อสักครู่ที่ได้ศึกษาไปนะคะ การบ้านวันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนว่านักเรียนรู้ หรือยังว่าหน้าที่ต่างๆของอวัยวะภายนอกที่นักเรียนรู้จักเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ การบ้านคือง่ายๆเลยให้นักเรียนนะคะอัดคลิปนะคะ บอกหน้าที่ของอวัยวะนะคะ ตามภาพที่ครูให้นี้นะคะว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง อัดคลิปส่งมาในกลุ่มไลน์ ของครูประจำชั้นนะคะ แล้วเรามาดูกันว่านักเรียนเข้าใจและ รู้หรือยังว่าอวัยวะของเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ